เฮ้ยประเทศอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้มองไม่เห็นว่าพี่แม่งช้าจัดเลย
โอ้
โอ้ประเทศ X
ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้เบอร์7 ด้วย
แม่งหมดไอ้เหี้ย เฮ้ยโหลดนานจังวะ ไอ้เหี้ยรับเงินอย่างนานอะแสดงว่าเงินก้อนใหญ่นะเนี่ย
ใช่พี่
สี่คิงนี่เดี๋ยวไปเนี่ยพี่ จักไม่รู้ทำอะไรด้
ก็
พัดไปไหม
ได้หมดพี่
แล้วพี่ตอนเขาไม่ได้ชวนเล่นอยู่เหรอ
ตอนเขา Survivor มาครับเขาอยู่พี่
ขอบคุณนะพี่ชาลิสา มันไม่ขึ้นจอนะพี่ผมขอโทษที อ๋อนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอลุ้นใบท้ายนะพัด
ได้เลย อืม การอะไรเนี่ย
อันนี้กากอันนี้กาก ยูโร ยูโรอีกแล้วเฮ้ยประเทศอะไรวะ เฮ้ยใครวะ โอ้ประเทศอะไรวะเนี่ย
ฝรั่งเศสแบบมีสีเหลืองวะพี่
ประเทศอะไรนะ
ฝรั่งเศสแบบมีสีเหลืองตรงกลางพี่
เฮ้ยฝรั่งเศส LW LW เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ โอ้ยนี่อีกแล้ว
ตำแหน่งได้เหรอพี่
คนดูผมจะบอกว่าผมเปิด top 70นี่เดี๋ยวให้ดูไอ้เหี้ย แป๊บนึงมันอยู่ไหนวะ เนี่ยผมมีอีกตัวเนี่ยไอ้เหี้ย LW ฝรั่งเศสเนี่ย เปิดใบท้ายด้วย โอ้ ไอ้เหี้ยหลายตัวละ
ฝรั่งเศสเป็นมาจริงเลยพี่
เหลืออีก3ใบว่ะพัด
ใช่ครับพี่
ไป
วะ
ยูโรฮอลแลนด์ RW ใครวะเนี่ยเฮีย โอ้โลดมาเลยเฮียไม่กูตบเกียร์หน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้
อืม
สองใบได้นี่พัด
ไปไกลนึกว่าคาร้อนอ่ะเอ้ยจัดเลยพี่สองใบโหดแล้วพี่
เอ็งบอกให้พี่กดแล้วเดี๋ยวพี่กด
เอออันนี้คือใบโหดแล้วเหรอพี่
ได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่
เอาเลยพี่เอาเลย
เฮ้ยประเทศอะไรวะ เฮ้ยประเทศอะไรเนี่ย โอ้พัดโดนว่ะโดนว่ะอยู่ที่ใบนี้นะน้องชาย
โอ้โห เหลืออีกใบพี่ได้พี่
เตโอมาแน่แม่จ๋าไม่ต้องมาแล้วผมมีแล้ว
เอ้ย ไป
ประเด็นพี่คัดก่อน
เอ้ยน่ะขอคีเลียนอะ โดดิ จูดเบลลิงแฮมไอ้วะนั่น โอ้
เอาพัดไม่รู้จักจูดเบลลิงแฮมหรอพัด
รู้จักพี่
กูขอเถอะใบเนี่ย เอาให้พี่ได้ไหมสุพัฒน์
โรดี้ ได้พี่ ผมอยากได้ไหนคีเลียนเอ็มบัปเป้
พี่อยากได้ตัวขายได้อะตอนเนี้ย
ได้พี่ มันไม่ค่อยมีทีมชาติสเปนเหรอพี่
ทีมชาติสเปนก็มีนะมันได้แชมป์มา
อ่ะโอ้ยนี่ไง เรวานดอฟสกี้
ไอโคมองมึงออกไปยังไว้ส้นตีนเอ้ยไม่อยู่แล้วใช่ไหมวะ พัดพี่พร้อมแล้ว
เอาเลยพี่ ฝรั่งเศส
พัดเอาแล้วบอกพี่
จัดเลยครับพี่
พี่จัดแล้ว
ไว้ฝรั่งเศส
รอบนี้ไม่มีแล้วฝรั่งเศสมาดิ
ไว้
เฮ้ยประเทศอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้มองไม่เห็นว่าพี่แม่งช้าจัดเลย
โอ้
โอ้ประเทศ X
ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้เบอร์7 ด้วย
แม่งหมดไอ้เหี้ย โดนยังหนักอ่ะ
โอ้
โอ้ยเอ้ย ทีมกูไม่ได้เสริมสักทีเนี่ย
ขาดหนึ่งช่องอ่ะโอ้โห
เนี่ยผมขาดตรงนี้กับตรงนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฟอร์นันโด ตอเรส แล้วก็ เชฟเชนโก
พัดเล่นเซิร์ฟโรงเรียนไหมหรือว่าไม่เล่น
ได้หมดพี่
โอ้เซ็งว่ะพัด โอ
เป็นไงครับพี่
้ ไอ้เหี้ยอุตส่าห์เติมไปตั้ง50,000ละ
แต่เมื่อกี้ไม่ได้เลยเหรอพี่ได้พี่
เซิร์ฟโรงเรียนนะพัด พัดมี IP ไหม
ดูให้ป่ะพี่หน้ามีอะพี่ แอนเนโซ
Hey, wake up.
โสดนะครับเป็นผู้ชายธรรมดาแต่งตัวเข้าบ้านเข้าไปวัดเข้าไปว่า บ้านเก่าเธอไม่มีสิทธิ์ โอ้โหลดทรัพยากร